อัพ patch เวล เก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้วงแหวนมีอันที่ เก้า เริ่มจุติแต่ละตัวละครเรียบร้อยแล้ว รอแค่ level up ขั้นแต่ละแต่ละตัว มีเงื่อนไขอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปลองรับชมลองดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับ patch เวล เก้าสิบ นะครับโดย patch นี้เนี่ยจารอ่าอัพเลเวลค่อนข้างช้ามาเลยไม่ทันในช่วง P อ่า Pre-season ของตัว patch นะครับมันจะมีลูกแก้วให้เราฟรีเนี่ยหนึ่งลูกสำหรับถังซานเทพสมุทร SP จะบอกไว้ก่อนว่าตัวที่สามารถทำแหวนที่ เก้า ได้ต้องเป็นตัวละครระดับ SP เท่านั้นนะครับตัวละครอื่นๆเนี่ยจะไม่มีนะครับโดยเขาเนี่ยจะให้ลูกแก้วเรามาฟรีๆแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเลื่อนขั้นก่อนโอเคมาเลื่อนขั้นเวลเก้าสิบครับนี่ครับเข้าสู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ครับเลื่อนขั้นเป็นบวกยี่สิบเรียบร้อยครับผมสีแดงแรงฤทธาครับปลดล็อกวงแหวนเวียนที่เก้าครับนี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับปลดมาเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็เหมือนแหวนแปดนะครับที่มันเป็นดวงตาเหมือนเหมือนกันเลยนะครับโดยที่เราได้ลูกแก้วฟรีมาเนี่ยจะเป็นของตัวสังทานค้อนและตัวสังทานเอ้ยสังทานค้อนอีกถังซานเทพสมุทรเป็นเพียงตัวละครตัวเดียวในเกมนี้ที่ใช้ลูกแก้วอย่างเดียวก็ทำแหวนเก้าได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับเห็นไหมเวลเก้าสิบนะครับขั้นยี่สิบนะครับปลดล็อก quest นะครับอันนี้ก็เห็นปะใช้ลูกแก้วอันนี้ครับมันจะมีลูกแก้วเป็นหน้าตัวละครตัวนั้นเลยมันจะไม่เหมือนกับแหวนแปดที่ว่าใช้ลูกแก้วแบบสายควบคุมสายค้อนทำตัวนั้นทำตัวนี้เราต้องมีลูกแก้วที่เป็นหน้าของตัวละครตัวนั้นเลยถึงจะสามารถทำแหวนที่เก้าได้นะครับโอเคอันนี้ลูกแก้วนี้เป็นลูกฟรีนะปลดล็อกครับเรียบร้อยครับผมปลดล็อกวงแหวนเมียนที่เก้ามาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็มีความสามารถที่เป็นจิตขั้นหกเหมือนกันนะครับดังนั้นจิตดีมากโอ้ยดูแหวนดีโคตรสวยอะแหวนสีทองอร่ามเลยแต่ว่ามันคนละทองกับไอ้แหวนธรรมดานะครับโดยถังทานนี้ความสามารถมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองแปลกันคร่าวๆสักหน่อยก็แล้วกันนะครับมันเป็นตัวละครตัวฟรีนะแต่ว่าถ้าตัวอื่นน่ะนะครับอ่าตัวละครที่เวลเก้าสิบขั้นเก้าแล้วปีปิตงครับโอเคนี่ปีปิตงนะครับเห็นไหมก็เลื่อนขั้นสิบแต่ว่ามันมีหนึ่งอย่างคือใช้แหวนแสนปีสิบวงครับจะมีถังซานเทพแค่ตัวเดียวนะครับที่เขาให้เป็นตัวละครฟรี P อ่าเขาเรียกว่า Pre-season ของ patch patch เวลเก้าเอ้ย patch เวลอ่าเขาเรียกแหวนเก้านะครับมันจะไม่ต้องใช้ลูกแก้วแหวนแสนปีนะครับแต่ว่าอันนี้เห็นไหมต้องใช้แหวนแสนปีสิบวงแล้วก็ใช้ลูกแก้วหน้าปีปีตรงถึงจะสามารถทำได้นะครับบอกได้เลยว่าไม่ใช่ของที่หาได้ตามท้องตลาด ของหายากเลยอาจารย์บอกให้นะครับโอเคเปิดดวงตาครับเปิดทีนึงมันจะเปิดทั้งแหวนที่เป็นเป็นอ่าแหวนแปดกับแหวนเก้าก็คือมีสอง skill นะครับเปิดดวงตาทีนึงใช้ทั้งใช้งานทั้งคู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถนะครับ สำหรับทางด้านของ วงแหวนวิญญาณที่เก้าถังซานเทพสมุทรนะครับ เขาบอกว่านะครับเราจะสร้างความเสียหาย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดและเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับอย่างถาวร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในโหมด พี วี พี เนี่ยถังซานจะได้รับ อ่าเขาเรียกว่าได้รับความสามารถทักษะนี้ก็คือทักษะแหวนที่เก้าเนี่ยไม่สามารถลงไปปุ๊บใช้ได้เลยนะ มันมีเงื่อนไขนะครับคือถ้าเป็น พี วี พี เนี่ยเพื่อนตายถ้าเพื่อนเพื่อนตายเมื่อไหร่เราใช้ได้เมื่อนั้นนะครับแล้วก็ในโหมดการแข่งขันนะครับหลังจากที่ทีมของตัวเองเนี่ยใช้ทักษะวิญญาณนะครับ อ่าถังซานเทพสมุทรจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถใช้ได้ทันทีนะครับโอเคเดี๋ยวทุกคนพูดไปทุกคนก็จะแบบเอ้ยจานอ่าคืออะไรอ่ะพลังศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเห็นหลอดไหมครับมันจะมีหลอดสีเหลืองๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยที่จานใช้อยู่เนี่ยหลอดสีเหลืองๆครับมันจะต่างจากหลอดพวกนี้ที่เป็นหลอดสีฟ้านะครับหลอดสีฟ้าใช้เกจจานไม่มีเกจเลยนะโอเคเอาเอาไปลองเฉยๆแล้วกันนะครับ เอาตัวที่มัน ธรรมดาธรรมดาไปแล้วกันเอาตัวแบบแรงๆไปเดี๋ยวตบ
我想，
ตายหมดตี้หมด
你还不够资格挑战我。
ใช้แหวนเก้านี่ไม่ต้องไม่ต้องนั่นก็ได้มั้ง อะไรนะไม่ต้องเปิดไอ ตัว เอ้า ไม่ต้องใช้อ่าอะไรนะไม่ต้องใช้
美人鱼是不会老去的。
buff ดีๆอะไรขนาดนั้นก็ได้มั้งโอเค
我会扛起肩上的责任。
เอาออสการ์กับเชนต้าหลิวไปช่วย buff แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูครับ คือทักษะเนี่ยเดี๋ยวจารย์ปิดย่อมุมกล้องก่อนนะคือถ้าจารย์จำไม่ผิดเนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแบบ เหว่นเหวอมากมายนะครับเอฟเฟกต์แบบ ทั่วไปทั่วทั่วไปเลยอะนะ แต่พลังตอนนี้ทุกคนดีกันไปมากนะแหวนเก้านะครับ แล้วก็มีที่มันเป็นโหมดใหม่คือโหมด status แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้มีโอกาสทำให้นะเดี๋ยวทำให้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเงื่อนไขการอัพเลยไอตัวที่เป็นสายค้อนสายควบคุมสายช่วยเหลือก็ตามเลเวลนะครับหกสิบเอ็ดเหมือนจะเป็นค้อนมั้ง หกสิบเอ้ยเก้าสิบก็เก้าสิบแหละเก้าสิบควบคุมหกสิบ เก้าสิบเอ็ดน่าจะเป็นค้อนเก้าสิบสองน่าจะเป็น ปีกหรือเปล่าหรือว่าเก้าสิบแล้วเก้าสิบสาม support มันจะจำไม่ได้ครับจำจำไม่ได้ โอเคมาเรามาลอง test test ดูกันครับ อันนี้เนี่ยวิธีการใช้งานอ่าแหวนศักดิ์สิทธิ์นะครับมันจะเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เขาเคยบอก รีวิวไว้เลยนะครับเปิดมาปุ๊บใช้ไม่ได้เลยเห็นไหม ใช้ไม่ได้เลยเห็นหลอดด้านล่างไหมครับ นี่ เห็นหลอดด้านล่างไหม ที่มันมีคำมีรูปไฟอยู่ครับเห็นไหมหลอดด้านล่างครับเราก็ตีปกติ ด้านล่างจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นทีละนิดนึงนิดนึงนิดนึงเห็นไหม เออเนี่ยคือเกจสำหรับแหวนเก้าครับดังนั้นสมมติเราใส่แหวนเก้าไว้สองสามตัวในทีมอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราจะใช้ได้แบบทุกตัวแบบอิสระขนาดนั้นนะจะบอกให้ โอเคบัฟไป เออ มันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย อิสระไหมครับ อะไรเงี้ย ไม่ครับนี่ ทุกคนตีไปปุ๊บ ทุกคนจะได้หลอดด้านล่างเห็นไหมทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมตีอ่ะนะครับ ทุกครั้งที่เพื่อน turn เพื่อนร่วมทีมได้เล่นนะครับ มันจะเป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมค่อยๆเรื่อยๆ มันใช้สี่ gauge ครับเนี่ย ใกล้เต็มละ ใกล้เต็มแล้วครับ อ่ะ รอให้เต็ม โอเค ทีนี้เต็มละ เต็มสี่หลอดละ โยน turn ให้เลย ไส้กรอก buff ขึ้นมา เห็นไหม ทีนี้เราก็จะใช้วงแหวนวิญญาณที่เก้าได้แล้วนะครับ ทักษะเวียนที่เก้าครับ คลื่นแห่งเทพสมุทรมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรแต่ว่า buff มันดีนะ รับ damage ถาวร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่า buff ดี แต่มันอาจจะไม่ได้มองเห็นแบบเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นอ่ะ เออ เห็นเขาบอกหกปีกเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้สวยอะไรแต่ว่าความสามารถมันดีนะครับ ดังนั้นเราจะเน้นที่ความสามารถนะครับ ก็เอฟเฟกต์ก็ เออไม่รู้เหมือนกัน เอฟเฟกต์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีเดอะไรกันได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราก็มาเก็บเหมือนเดิมเห็นไหมทุกครั้งที่เราเล่นทุกครั้งที่เราตีหลอดด้านล่างก็เพิ่มทีละนิดนึงนิดนึงครับเนี่ย เพิ่มทีละนิดนึง ไม่รู้ว่าถ้ามีแหวนเก้าในทีมหลายๆตัวมันจะช่วยหรือเปล่านะครับ เห็นไหมทีนี้เราก็เก็บทีละนิดนึงเนี่ยเพิ่มทีละนิดนึงนิดนึงนี่แหละครับ คือทักษะวิญญาณที่เก้าเงื่อนไขการใช้ของมัน จะเป็นเกจที่แยกออกมาจากปกติ ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยมัน เอ้ยจารย์ลืมไปว่าจารย์ว่ามันไม่ขึ้นนะจารย์ว่าไม่ช่วยครับ ทักษะเพิ่มเกจของเซียนเต้าหลิวก็ไม่ช่วยครับ เหมือนว่ามันเป็นทักษะพิเศษของตัวเขาเองอะ่ะ ก็คือทักษะที่แยกออกมาครับ ทักษะวิญญาณที่เก้าเนี่ยเราก็ต้องตีบ่อยๆครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมตายเราสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่เก้าได้หนึ่งครั้งเลยนะ ถ้าเพื่อนร่วมทีมตายครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทักษะวิญญาณที่เก้าคือความสามารถจะว่ามันก็โอเคนะ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามรับ damage ถาวร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าก็แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังดี ไม่สามารถสู้ตัวละครหลายๆตัวที่ตอนนี้เป็นอยู่ใน patch ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีตัวละครเล่น และมีถังซานเทพอยู่ทำแหวนเก้าได้ฟรี เอาลงไป buff แทนตัวละครควบคุมที่คุณมีอยู่จะว่ามันก็โอเคนะ แต่ต้องดูกับว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไรนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเงื่อนไขการใช้งานและก็ patch การใช้ของทักษะเวนที่เก้านะครับลูกแก้วที่หายากมากขึ้นที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงฉันคิดว่าอาจจะเป็นเดือนเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งดิฉันว่า season หนึ่ง season ที่เล่นไอ้นั่นนะครับตอนนี้ season เนี่ยมันจะให้เป็นไอ้นี่นะครับหกปีกแต่ว่าอันนี้เซิร์ฟจีนจะไม่ค่อยได้เล่นเนาะมันจะเป็นหกปีกนะครับมันจะมีลูกแก้วหกปีกอยู่แต้มเท่าไหร่วะนี่ไงแต้ม หกพัน ครับเป็นลูกแก้วหกปีกแต้ม หกพัน ถึงอยู่แล้วครับทุกคนถึงอยู่แล้วนะครับขอแค่เล่นแต่จารย์ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะครับจะมีลูกแก้วอยู่ลูกเดียวดังนั้นต้องรอลุ้นในช่วงอาทิตย์หน้าแล้วก็มี skin ให้ด้วยไหมมี skin ให้ด้วยใน หมื่นเจ็ดพัน แต้มแต่ว่าจะ หมื่นเจ็ดพัน เยอะมากเลยนะสภาพหมื่นหนึ่งตอนนี้แทบไม่ถึงเลยนะครับ ก็คิดเห็นอะไรยังไงกับแหวนเก้าก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้แต่จารมองว่า status ที่มันให้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนเสริมที่เป็นไอเนี้ยครับมันจะลดค่าพลังใจช่วยช่วยในเรื่องของค่าพลังใจเพิ่มมากขึ้น อีกนะครับอ่ะไม่ใช่ดิขออนุญาตแปลให้ละกันเมื่อกี้ลืมแปลทุกคนน่าจะคัดค้านละมาแปลช่วงตบท้ายคลิปแล้วกันนะครับ อ่าลดพลังใจเป้าหมายลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังใจที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยไปลดพลังใจทำให้ อ่าหลอดพลังใจของแหวนแปดหายไปเร็วยิ่งขึ้นก็เป็นส่วนที่ดีมากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแหวนแปดแหวนเก้าควรจะมีจิตธาตุลมเอาไว้เป็นของฐานนะครับฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอหลายๆตัวละครที่เขาทำมาเดี๋ยวทำรีวิวออกมาให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้จารเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ